สวัสดีครับท่านผู้ชมของลุงแดงทุกๆท่านนะ ลุงแดงห่างหายไปหลายวันเลยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสผ่านมาบนถนนเส้นนี้นะครับ โดยการเดินทางจากอู่ทองนะครับผ่านหอนาฬิกาตรงไปเลยตรงไปทางตลาดดอนคานะจนถึงปั๊มน้ำมันพลับพลาไชยนะครับปั๊มเอสโซ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีถนนเส้นนี้นะครับเขาเรียกถนนสพสามศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ก็แยกจากถนนสามสามสามบริเวณตรงตรงข้ามปั๊มเอสโซนะครับเข้ามาตามเส้นนี้ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลก็จะถึงจุดบริเวณนี้แล้วแต่ถ้าท่านผู้ชมวิ่งเลยไปตามถนนนี้นะมันจะไปเชื่อมกับถนนสายสามศูนย์หนึ่งเก้านะครับ สายสามศูนย์หนึ่งเก้าก็คือเป็นถนนที่ผ่านหน้าวัดเขาดีสลักไปอู่ทองนั่นแหละนะครับคือไป ไปอู่ทองได้ได้ได้ทั้งทั้งทั้งด้าน ด้านสามศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ได้ด้านสามสามสามนะครับ ก็วิ่งเข้ามา สี่ห้า กิโลเท่านั้นนะถึงแล้วนะครับแล้วก็บริเวณริมถนนนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนมีไฟฟ้าประปานะครับเป็นถนนหลวงเป็นถนนลาดยางนะครับเส้นนี้ ส่วนที่ลุงแดงจะพามาชมตรงบริเวณนี้ก็คือ เป็นโครงการ แบ่งล็อกนะครับที่ลุงแดงเปิดให้เช่าให้ให้ผ่อนนะครับเปิดให้ผ่อน นะครับเป็น โครงการที่ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับ กติกา ก็ไม่ไม่ลำบากนะครับทำให้ท่านผู้ชมได้ได้ผ่อนได้อย่าง สบายๆด้วยเดือนละ หกพัน นะครับ แล้วก็ก็เข้าตามถนนเส้นนี้เข้าไปสามร้อยเมตรท่านผู้ชม สามร้อยเมตรก็จะถึงโครงการที่ลุงแดงกำลังพูดถึงอยู่นี่แหละนะครับที่ลุงแดงได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาชมนี่แหละนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลาเลยรับลูกค้าทุกวันเลยนะครับลุงแดงมีหลายโครงการไงลุงแดง ก็ก็จะวุ่นหน่อยเพราะว่าลูกค้าจะไปดู โครงการนั้นมั่งโครงการนี้มั่งแล้วลุงแดงคนเดียวก็จะวุ่นวุ่นหน่อยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มาอัปเดตอะไรสักเท่าไหร่นะครับแปลงใหม่ก็ยังไม่ได้ลงอีกหลายแปลงเลยนะครับ ก่อนที่จะชมโครงการนี้ท่านผู้ชมชมด้านหน้าโครงการก่อนฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นที่แบ่งล็อกเหมือนกันนะครับแต่ว่าปิดโครงการไปแล้ว ตอนนี้ท่านลูกค้าผู้ใจดีที่จับจองที่ที่ปิดโครงการไปแล้วเนี่ยก็ทยอยกันมาปลูกบ้านขึ้นทีละหลังสองหลังนะครับก็ ท่านผู้ชมก็ไม่เหงาแล้วนะครับสำหรับที่จะมาจับจองที่ดินแปลง ของลุงแดงเนี่ยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนบ้านนะครับไฟฟ้าประปามีนะครับสำหรับที่ดินบริเวณนี้อยู่ตำบลพลับพลาไชยนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเอาละทีนี้ไปดูที่ของลุงแดง ก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับหลักแดงๆเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าโครงการนี้ยาวลึกไปนู่นเลยเป็นโครงการใหญ่นะครับส่วนของโครงการของเอ่อส่วนของลุงแดงเนี่ย วันนี้พาอัปเดตสาม สามแปลงก่อนแปลงละสองร้อยตารางวาอันนี้เป็นแปลงที่หนึ่งท่านผู้ชมแปลงที่หนึ่งก็มีเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับคือทั้งสามแปลงที่ลุงแดงพาชมวันนี้ เป็นที่ดินล็อกละสองร้อยตารางวาสามล็อกเลยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็น เว้นรั้วไว้เนี่ยให้ทำประตูทางเข้าอันนี้เป็นล็อกที่หนึ่งนะ ล็อกที่หนึ่งภายในเขาจะมีเสาปักอยู่สิบสองต้นแล้วนะครับลุงแดงไม่ได้เอาออกนะทาสีให้ด้วยเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ที่ จับจองแปลงที่หนึ่งก็สามารถที่จะ ทำอะไรต่อได้จะวางพื้นทำหลังคาเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับเสาในลุงแดงปักไว้สิบสองต้นนะครับ ก็จะสิ้นสุดตรงนี้สำหรับแปลงที่หนึ่งความกว้างนะครับต่อมาก็เป็นแปลงล็อกที่สองล็อกที่สองลุงแดงก็ติดเป็นแปลงแปลงนี้มันต้องใหญ่เนาะแต่นี้มันมันมันเล็กสองร้อยตารางวาเรียกเป็นล็อกก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นล็อกที่สองนะครับสองร้อยตารางวาเหมือนกัน ก็ทั้งแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองเนี่ยด้านหน้าก็ติดกับถนนที่ที่เข้ามาถนนหน้าโครงการนี่แหละนะครับ เนี่ยติดหน้าถนนเลยเป็นคือเป็นแปลงแรกของโครงการนั่นแหละนะครับ แปลงที่สองก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เว้นเว้นรั้วไว้เป็นช่องเพื่อให้ท่านผู้ชม ที่จับจองเนี่ยได้ทำประตูตามอัธยาศัยเลยจะเอาประตูสวยงามขนาดไหนนะครับก็เว้นช่องไว้ให้พอประมาณแล้วนะครับ ด้านมุมของโครงการนี้ทุกมุมเลยก็จะมีรั้วคาวบอยให้ท่านผู้ชมได้ ดูสวยๆนะครับ แปลงที่สองก็จะสิ้นสุดตรงนี้แปลงที่สองเนี่ย จะดีหน่อยคือติดถนนทั้งติดถนนด้านหน้าด้วยแล้วก็ด้านด้านข้างในโครงการด้วยนะครับด้านข้างนี่เป็นความยาวของแปลงที่สองนะ เนี่ยส่วนด้านกว้างจะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็เป็นสองแปลงแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะครับด้านกว้างติดถนนด้านหน้านะครับ ส่วนแปลงที่สองเนี่ยติดถนนในโครงการด้วยนะครับติดถนนในโครงการไปเนี่ยลึกไป สามสิบถึงสี่สิบ เมตรประมาณนั้นนะครับ เอ่อรายละเอียดกว้างยาวเท่าไหร่นี่ลุงแดงลืมลืมซะแล้วนะครับเดี๋ยววันหลัง ค่อยสอบถามรายละเอียดก็ได้คือลุงแดงก็ก็ผิดผิดเองแหละคือรีวิวที่มันก็ต้องรู้ขนาดกว้างยาวนะแต่นี้ลุงแดงเห็นว่ามันเป็นแปลงสองร้อยตารางวาเอง ท่านผู้ชมก็ลองกะกะดูดูตามภาพนี่แหละนะครับก็คงจะไม่น่าเกลียดหรอกเพราะว่าพื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยดีนะครับ ทุกมุมเป็นมุมฉากหมดเลยก็เป็นที่ที่สวยละคือแปลงเป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสุดความลึกของแปลงที่สองกับแปลงที่หนึ่งแล้วคือแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองเนี่ยความลึกมันมันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นมันมันจะมาสิ้นสุดตรงแนวนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยมองไปเนี่ยคือเป็นความกว้างด้านท้ายของแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองนะครับ เนี่ยตามผังนี่เลยแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองก็จะมา <coughs> จุดท้ายที่เนี่ยก็จะอยู่ในในแนวเดียวกันนะครับแล้วต่อไปก็เป็นความกว้าง ความกว้างของแปลงที่สาม ความกว้างของแปลงที่สามเนี่ยประมาณสามสิบเมตรนะครับก็ติดกับหน้าถนนในโครงการครับถนนในโครงการนี่กว้างนะกว้างแปดเมตรเลยนะครับส่วนเรื่องความยาวความลึกของแปลงที่สามก็เนี่ยท่านผู้ชมก็ชมจากเนี่ยลึกไปนู่นเลยนะครับ ลึกไปสุดสุดรั้วนั่นแหละนะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เลยอันนี้ก็เป็นจุดจุดสิ้นสุดของด้านด้านกว้างของแปลงที่สามเอ่อของล็อกที่สามที่ติดกับถนนในโครงการนะครับ พอเรามองกลับไปทั้งสามแปลงเอ่อทั้งสามล็อกท่านผู้ชมก็จะได้เห็นเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ลุงแดงถ่ายย้อนแสงหน่อยนะมันภาพมันจะดำๆหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้ายังไงก็ดูดูคลิปแรกด้วยนะครับคลิปแรกมันจะสว่างหน่อย แต่คลิปนี้จะดูดำๆหน่อยเพราะถ่ายย้อนแสงพอดีเลยมันไม่รู้จะไปหลีกเลี่ยงยังไงครับ เอาละอันนี้เป็นเป็นภาพรวมนะครับเวลาที่ผมที่ลุงแดงออกมาจากถนนในโครงการแล้วนะครับก็ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูด้านนี้นะครับมันจะดูสว่างหน่อยมันไม่ย้อนแสงไงเนี่ย ก็จะเห็นอันนี้แปลงที่สองนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือนู่นเป็นแปลงที่หนึ่งนะครับ เนี่ยจะเป็นพื้นที่เรียบๆอย่างเงี้ยน้ำไม่ท่วมนะที่ดินแปลงนี้นะครับน้ำไฟพร้อม ก็จะเห็นท่อประปาไปไปโผล่ไว้ตามตามตามหน้าแปลงทุกแปลงแล้วล่ะนะครับส่วนไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ยากแล้วเพราะว่าริมถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราขยายเขตเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาจะปักเข้าไปข้างในก็ก็ไม่ยากแล้วเพราะเราขยายเขตมาแล้วนะครับ เนี่ยลองชมดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ทั้งแปลงที่หนึ่งเอ่อล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองล็อกที่สามนะครับล็อกที่หนึ่งจะมีเสาโดเดโดเดอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าใครจะมีโครงการที่จะทำบ้านทำที่อยู่อาศัยก็ จองแปลงที่หนึ่งไว้เลยนะครับเพราะเสานี่ ปักไว้สิบสองต้นลุงแดงไม่ได้เอาออกนะทาสีให้มันขาวๆให้มันสวยนะครับก็ให้สำหรับผู้ที่จับจองล็อกที่หนึ่งไปเลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยสำหรับ ที่ดินที่ผ่อนได้ทั้งสามล็อกของลุงแดง ทั้งสดทั้งผ่อนราคาเท่าไหร่ลุงแดงขึ้นตัวหนังสือให้แล้วนะท่านผู้ชมก็ลองชมผังแล้วก็ดูตามตัวหนังสือนั่นสำหรับวันนี้ลุงแดงฝากไว้เท่านี้เลยครับสวัสดีครับ